มาก็แบกกิเลสมาอยู่แล้ว มันจะต้องมาสั่งสมกิเลสกันอยู่ในสถานที่ที่ควรชำระกิเลสนั่นเหรอ แล้วมันเข้ากันได้ยังไง เล่นด้านด้าน อืดอืดอาดอาดเหนื่อยหน่าย เหล่านี้มันเรื่องของกิเลสทั้งมวลเหยียบอยู่บนหัวใจคนบนกิริยามารยาทของคนที่แสดงออกมีแต่กิเลสบ่งบอกออกมาทั้งนั้น ธรรมบ่งบอกมาที่ตรงไหนมองดูแล้วมันขวางตาทุกที ฟังไปยังขวางหูอีกนะ เราเคยพูดอยู่แล้วว่ากิเลสมันแหลมคมขนาดไหน แต่จะมาตั้งใจแก้กิเลสก็ตั้งใจสิ